ในส่วนของนโยบายที่จะแถลงต่อสภานะครับวันนี้ท่านนายกเศรษฐาก็ให้สัมภาษณ์บอกว่านโยบายเนี่ยเสร็จเรียบร้อยใช้คำว่าร่างเสร็จแล้วเหลือแค่การส่งพิมพ์เท่านั้นเพราะฉะนั้นหน้าตาของนโยบายที่จะออกมาเราเคยวิเคราะห์กันไปแล้วว่าจะเห็นหน้าตาที่เป็นเอกภาพได้ยังไงภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับแม้ท่านนายกจะยืนยันว่านโยบายนี้เนี่ยมันจะสะท้อนนะครับความหวังในการแก้ไขปัญหาในอนาคตก็ตามนะครับเรามาดูกันหน่อยนะครับว่ากรอบของนโยบายที่อาจจะถูกนำเสนอต่อที่ประชุมรัฐสภาในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้จะมีในประเด็นใดบ้างคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็บอกว่าตอนนี้ในส่วนของนโยบายเสร็จเรียบร้อย รอการส่งพิมพ์เท่านั้นนะครับซึ่งทุกพรรคการเมืองได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานตระหนักดีถึงปัญหาความเร่งด่วนของบ้านเมืองที่ต้องแก้ไขทุกคนทราบกันดีว่าเวลาไม่คอยใครและปัญหาก็ถาโถมเข้ามาเยอะ เราทำงานกันทุกวันพยายามหยิบยกปัญหาใหญ่ๆที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนมาแก้ไขปัญหาให้ได้ทั้งหมดโดยได้พูดคุยกับรัฐมนตรีหลายท่านแล้วทุกท่านก็มีความกังวลใจในเรื่องบ้านเมืองคุณเศรษฐาเคยพูดด้วยนะว่าตอนนี้เราหมดฤดูการหาเสียงแล้ว เราไม่ได้มาแค่หาเสียงแต่จะแก้ไขปัญหาจริงจังขอให้ให้เวลากับเราสักนิดหนึ่งครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาที่คาดว่าจะมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้เนี่ยนะครับเบื้องต้นคาดว่าจะมี สิบเอ็ด นโยบายที่คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีจะแถลงต่อรัฐสภาครับเรื่องแรกแน่นอนกระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทดิจิทัลวอลเล็ตนะฮะอันนี้เนี่ยถ้าปรากฏในที่ประชุมสภามันต้องพูดละเอียดนะ
อืม
หาเงินยังไงใช้วิธีการจ่ายยังไงเพราะว่ามีคนจ้องอภิปรายเรื่องนี้อยู่เต็มละ
ใช่ครับ
เรื่องที่สองขึ้นค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทต่อวันภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เรื่องที่สามครับเงินเดือนปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทเรื่องที่สี่ล่าสุดนี้เลยการเกณฑ์ทหารโดยสมัครใจมีความชัดเจนมากขึ้นจากทางกองทัพเรื่องที่ห้าครับเพิ่มราคาพืชผลทางการเกษตรเหมือนเห็นไหมล่าสุดเกษตรกรมังคุด
อืม
เอามังคุดมาเททิ้งกันเลยอ่ะ
ใช่ครับ
อันนี้จะมีวิธีการแก้ไขปัญหายังไงหกการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งสร้างสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้ข้อมูลอินไซต์ล่าสุดที่เนชั่นทีวีเราได้มาคุณเศรษฐาให้ความสำคัญเรื่องนี้พอสมควรเลยนะถึงขั้นมีการวางให้พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรับผิดชอบในการดูแลปัญหาไฟใต้ด้วยเรื่องที่เจ็ดกัญชาทางการแพทย์และสุขภาพนะครับจะหาจุดลงตัวระหว่างนโยบายของภูมิใจไทยที่มันสวนทางกับพรรคอื่นๆยังไงเรื่องที่แปดการแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นคงหมวดที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์เอาไว้
อืม
เรื่องที่ เก้า การแก้ไขปัญหายาเสพติดและการยึดทรัพย์จากคดียาเสพติดและเรื่องที่สิบการยกระดับรักษาพยาบาลสามสิบบาทรักษาทุกโรคสุดท้ายอย่าลืมการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมฝุ่นเริ่มจะกลับมาแล้วตอนนี้หลายคนก็เตรียมพร้อมเรื่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับ
อืมก็น่าสนใจนะครับ แต่ว่าเท่าที่ดู สิบเอ็ด นโยบายเนี่ยก็จะชูในเรื่องของนโยบายที่เพื่อไทยเขาหาเสียงเป็นหลักมาแล้วด้วยเนี่ยนะครับ
อืม
แต่ว่าทีนี้เนี่ยไอ้นโยบายอื่นๆของพรรคการเมืองอื่นๆอีกอะ
ครับ
มันจะไปรวมกันยังไงใช่ไหมอันนี้ก็ต้องเดี๋ยวจับตาดูกันนะครับ
เออ แต่สิบเอ็ดด้านนี้ก็เป็นประเด็นที่พอพูดมาแล้วก็มันก็ตรงนะ
อืม
ตรงกับสิ่งที่เพื่อไทยเคยพูดเอาไว้
ใช่ใช่
ต้องมาดูกันในรายละเอียดว่าจะเป็นยังไง